เทศกาลวันไหว้พระจันทร์นะคะ เป็นเทศกาลตามวัฒนธรรมจีนนะคะ ที่ชาวจีนจะเฉลิมฉลองด้วยการไหว้พระจันทร์ในเวลากลางคืน กินขนมไหว้พระจันทร์และก็ชมพระจันทร์เต็มดวงค่ะ ประวัติของวันไหว้พระจันทร์นะคะ วันไหว้พระจันทร์มีประวัติมายาวนานมาก เชื่อกันว่ามีมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฮั่นนะคะ ในสมัยนั้นชาวจีนเชื่อว่าดวงจันทร์เป็นเทพธิดาแห่งดวงจันทร์นะคะ ซึ่งจะประทานความอุดมสมบูรณ์ให้กับชาวนา ชาวจีนจึงไหว้พระจันทร์เพื่อขอพรให้พืชผลอุดมสมบูรณ์ค่ะ ในสมัยราชวงศ์ถังและตำนานฉางเอ๋อเทพธิดาดวงจันทร์นะคะ และตำนานทางประวัติศาสตร์ที่เชื่อมโยงกับการก่อกบฏโค่นล้มพวกมองโกล โดยใช้ขนมไหว้พระจันทร์เป็นสื่อในการซ่อนข้อความลับค่ะ ปัจจุบันเทศกาลนี้เป็นสัญลักษณ์ของการรวมตัวของครอบครัวและความกลมเกลียวนะคะ เทพธิดาแห่งดวงจันทร์นะคะ นางฉางเอ๋อ มีเรื่องราวว่านางเป็นภรรยาของโฮอี้ นักธนูผู้ยิ่งใหญ่ ที่ได้กินยาอายุวัฒนะจนตัวลอยขึ้นไปบนดวงจันทร์ และกลายเป็นเทพธิดาแห่งดวงจันทร์ค่ะ เรื่องราวนี้นะคะเป็นที่มาของเทศกาลไหว้พระจันทร์ของจีนเลยนะคะ วีรกรรมของโฮอี้ในสมัยโบราณนะคะ ที่เป็นสามีของนางฉางเอ๋อ ในสมัยโบราณโลกมีดวงอาทิตย์ถึงสิบดวง โฮอี้ได้ยิงดวงอาทิตย์ตกลงไปถึงเก้าดวงค่ะ เหลือเพียงดวงเดียวทำให้โลกมนุษย์พ้นภัยพิบัตินะคะ ส่วนยาอายุวัฒนะโฮอี้ได้รับยาอายุวัฒนะจากผู้วิเศษ นางฉางเอ๋อกลัวว่าหากสามีของตนมีอายุยืนนานจากการกินยาจะนำความเดือดร้อนมาสู่ประชาชน จึงแอบขโมยยาอายุวัฒนะมากินเสียเองค่ะ ทำให้เหินสู่ดวงจันทร์ได้ หลังจากกินยาเข้าไป ร่างของฉางเอ๋อก็เบาหวิวและลอยขึ้นสู่ดวงจันทร์ และกลายเป็นเทพธิดาที่ประทับบนดวงจันทร์แต่นั้นมาค่ะ ความสำคัญของเทพธิดาแห่งดวงจันทร์นะคะ นางฉางเอ๋อเป็นเทพธิดาที่ประทับอยู่บนดวงจันทร์เพียงองค์เดียว ที่มาของเทศกาลไหว้พระจันทร์นะคะ ตำนานของฉางเอ๋อเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลไหว้พระจันทร์จีนที่จัดขึ้นในวันเพ็ญเดือนแปด แรงบันดาลใจของยานอวกาศ ชื่อของฉางเอ๋อยังถูกนำไปเป็นตั้งเป็นชื่อยานอวกาศสำรวจดวงจันทร์ของจีน ซึ่งเป็นที่มาของภารกิจฉางเอ๋อต่างๆค่ะ ดังนั้นนะคะ ทางชาวจีนจึงนิยมไหว้พระจันทร์ด้วยขนมไหว้พระจันทร์ น้ำชา หรือแม้กระทั่งเครื่องสำอางค่ะ จุดธูปจุดเทียนนะคะ ธูปเก้าดอกและเทียนหนึ่งคู่ ขอความรัก โชคลาภ การงานและความสุข และการอยู่ร่วมกันของคนในครอบครัวค่ะ โดยท่องคาถาว่าโอมจันทรายะสสิปภานมหา แปลว่าขอนอบน้อมแด่เทพเจ้า แห่งพระจันทร์ ขอโชคลาภ ความรัก การงาน การเงิน หลังจากนั้นนะคะ ของที่ไหว้ไม่ว่าจะเป็นขนมไหว้พระจันทร์ น้ำชา ดอกไม้ ธูปเทียน หรือแม้กระทั่งเครื่องสำอางที่ไหว้นะคะ ก็เอามาใช้หลังจากที่ไหว้เสร็จค่ะ จะทำให้เสริมเสน่ห์ มีความอุดมสมบูรณ์ โชคลาภเงินทองมากมายค่ะ เป็นความเชื่อของชาวจีนที่มีมาตลอดทุกปีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ นี่ก็เป็นประวัติของนางฉางเอ๋อนะคะ กับคืนวันไหว้พระจันทร์ค่ะ